จุดเช็คอินเด็ก Pollaw ในบางแสนมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย จุดเช็คอินจุดแรกคือ
ห้องสมุด Pollaw
จุดเช็คอินที่สอง
ห้องอเนกประสงค์ Pollaw
바나나 껍질을 다섯 개로 바뀌면 사람이고 네 개로 바뀌면 원숭인 걸.
สถานที่ชุดนี้ชุดที่สาม
สวนนันทนาการ
พูดดังๆหน่อย
สวนนันทนาการ
라랄라랄라라 달디단 바나나 쉐이크 하나도 안 남게 바나나 쉐이크 휘저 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 마음을 담아서 휘저 휘저
โอ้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 เอาจุดที่ห้า ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดมบูรพา
휘저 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 마음을 담아서 휘저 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 힘차도 조심히 휘저 휘저 바나나 쉐이크 바나나나나나나 그 녀석이 또 바나나를 까는군. 세계를 떠다니 원숭이보다 더하네. 그래도 귀엽기만 하면 귀여운 바나나나나 우유가 가득한 한 컵.